ให้เสียงภาษาไทยโดย ตาต้าเอง
ในที่สุดก็มาออนเซ็นจนได้ หวังว่ามิซึริจะรีบตามมานะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ ไม่มีเสียงตอบรับ งั้นคงไม่มีใครอยู่สินะคะ เอาล่ะ จะลงไปแช่หรือจะรอมิซึริก่อนดีนะ งั้นลงมาแช่ก่อนละกัน ว้า คืนนี้ พระจันทร์สวยจังเลยนะ
ฮะ
ทำไมเขาถึงไม่อยู่ที่นี่ เอ๊ะ บังเอิญจังเลยนะคะ คุณโทมิโอกะ แต่ว่าคุณไม่ได้ไปแช่น้ำกับพวกผู้ชายหรอกหรอคะ
ข้าไม่ได้แช่ด้วย ข้าอยากแช่คนเดียวมากกว่า
อย่างนั้นหรอกเหรอ งั้นขอฉันแช่ด้วยจะได้ไหมคะ ถึงมันอาจจะดูน่าอาย แต่ว่าขอแช่สักพักก็ได้ค่ะ คงจะไม่ว่าอะไรสินะคะ
ถ้าแช่ด้วยมันดูไม่ดีสินะ
ฮะ
อาจารย์เคยบอกไว้ว่าการให้เกียรติผู้หญิง
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วนะคะ ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่ว่านะ ดิฉันอุตส่าห์ได้มาออนเซ็นทั้งที ก็อยากมาผ่อนคลายบ้าง
ข้ารู้แต่ว่านะ
คุณโทมิโอกะคะ คุณจะใจแคบเกินไปหรือเปล่าคะ กว่าที่ดิฉันจะตัดสินใจมาได้ ก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะคะ
ถ้างั้นก็ควรลุกไปนะ
อ่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ทำไมถึงดื้อดึงขนาดนี้กันคะ คุณโนมิโอกะ ให้ฉันอยู่สักพักเถอะค่ะ ฉันเพิ่งจะลงมาแช่เองนะคะ งั้นคุณช่วยออกไปแช่ที่อื่นแทนเถอะค่ะ
อ๋อผ้าขนหนู
เอ๊ะ ผ้าขนหนูของฉันมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ขอโทษนะคะ คุณโนมิโอกะ รบกวนช่วยส่งผ้าขนหนูมาให้ฉันหน่อยจะได้ไหมคะ คงต้องไปเก็บเองสินะคะ ปราณมันแรง
ปานวารีกระบวนท่าที่หกกระแสน้ำวน
คุณโนมิโอกะคะทำอะไรลงไปงั้นเหรอคะผ้าขนหนูขาดเป็นชิ้นๆไปแล้วดิฉันจะขึ้นจากบ่อยังไงเหรอคะ
โทษที ข้าแค่กะให้มันลอยไปหาเจ้าน่ะ ถ้างั้นจะไปเอาอันใหม่ให้นะ
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ดีค่ะสมกับเป็นคุณเลยนะคะคุณโนมิโอกะแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วดิฉันยังคิดไม่ถึงเลยค่ะ แล้วจะไปหยิบผ้าขนหนูตอนไหนงั้นหรอคะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ข้าจะยอมให้แช่ด้วยอีกสักพักก็ได้ ส่วนผ้าขนหนูของเจ้า ไว้ข้าแช่อีกสักพัก จะไปหยิบมาให้ละกันนะ โอส ถ้าพูดถึงออนเซ็นก็ต้องแช่กับทุกคนสิถึงจะสนุกนะ ยิ่งกลางแจ้งแบบนี้ข้าชอบจริงๆ ทุกคนมาสนุกกันให้เต็มที่ไปเลย
ถึงจะน่าอายก็เถอะแต่ก็น่าสนุกดีค่ะ
เอ๊ะ นี่มันกิยูกับชิโนบุไม่ใช่หรอกเหรอ ดีเลยดีเลย ทุกคนในหน่วยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน จะได้สนุกกันอย่างเต็มที่
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ เอ๊ะคุณโนมิโอกะกับชิโนบุจัง
ไม่ใช่นะ ข้าก็แค่บังเอิญ
เงียบไปเลยค่ะ
ลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องตาต้าเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ